เศรษฐีดูไบปลื้มเปย์หนักมากค่ะ ต้องบอกว่าเป็นสาวสวยตาคมที่โด่งดังมากๆ และโกอินเตอร์ไปต่างประเทศค่ะ สำหรับสาวแอนมิตรชัย น้องสาวของคุณเอชยามิตรชัยนั่นเอง ซึ่งเป็นพระเอกลิเกและนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง หลายท่านก็คงต้องรู้จักกันดีแล้วค่ะ และเป็นที่แน่นอนนะคะว่าเธอเนี่ยก้าวเข้าสู่วงการจากมีผลงานภายใต้สังกัด อาร์ เอส สามอัลบั้มด้วยกัน อีกทั้งก็มีโอกาสไปร้องเพลงละครให้กับช่องสามด้วยแล้วค่ะ ช่องเจ็ดก็มีนะคะ ซึ่งเพลงที่โด่งดังเป็นอย่างมาก และหลายคนจำได้ก็คือเพลง หงฟ้าและสังทองนั่นเองค่ะ นอกจากนี้เธอยังมีผลงานตามมาอีกหลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็น ดาบเจ็ดสี มณีเจ็ดแสง สิงหะไกลภพ เทพสามฤดู สังทอง พ่อมาลัยริมทาง สู้ยิบตา วัยซนคนมหัศจรรย์ และหลังจากนั้นเธอเองเนี่ยก็ก้าวเข้าสู่วงการบอลิวูดในประเทศอินเดียนะคะ ทำให้เธอมีผลงานเพลงภาพยนตร์ในประเทศอินเดียตามมาอย่างมากมายเลยล่ะค่ะ ล่าสุดเปิดใจให้ฟังผ่านทางรายการคุยแซ่บโชว์ค่ะ บางช่วงบางตอนในรายการเธอเผยว่ามีหนุ่มดูไบมาขอเปย์เพื่อให้เธอไปเป็นภรรยาอีกด้วยค่ะ โดยแอนเองเผยว่าคือมีเศรษฐีดูไบมาขอเปย์เพื่อให้เป็นภรรยา ถ้าเป็นภรรยาคนที่หนึ่งก็อาจจะคิดดูก่อน มีสิทธิ์แต่เขาเนี่ยขอไปเป็นภรรยาคนที่สาม เขาก็มาจีบมาเปย์มีการพูดคุยบอกว่าจะเซ็นเช็คให้เลยอยากได้เท่าไหร่ เขาอยากที่จะใช้ชีวิตกับเราแบบแต่งงาน แอนก็บอกว่าคือจริงๆไม่ได้ตอบเขาว่าถ้าเป็นคนอื่นก็อาจจะให้เซ็นเลยนะ แต่เรามีความรู้สึกว่าถามแบบนี้มันสองแง่สองงาม เราเป็นคนไทยไม่อยากคนอื่นมามองเรา แต่เขาไม่ได้ถามเราด้วย น่าเกลียดแบบว่าอะไรแบบนั้นนะเขาก็คุยกับเราก็ถามเขาว่าอยากจะเลี้ยงดูเรา แต่ในแบบของศาสนาด้วยนะ ถ้าบ้านเราคือเมียน้อยนั่นแหละ ดังนั้นมันก็เป็นกฎคนละแบบกัน เขาเข้าใจไหมว่าที่เมืองไทยเนี่ยมันต่างกัน สาวแอนบอกว่า แอนบอกเขาจริงๆในศาสนาของฉันเป็นข้อห้าม ถือได้ว่าเราผิดเป็นบาป มันไม่ได้คิดจะเปลี่ยนแปลงศาสนา เพราะเขาเองก็ถามเรื่องนี้ เราบอกอันนี้มันก็ต้องเป็นเรื่องที่หลังจากที่ใจเราชอบกันหรือเปล่าความสัมพันธ์แค่ไหน เขาถึงถามเรื่องนี้ แอนก็บอก คือเขาตามแอนมาสักระยะแล้วค่ะ เดิมทีเราคุยกันเรื่องสินค้าไทย เอาไปส่งออกก็มีการแชทคุยกัน แต่ตั้งแต่วันแรกเขาออกความรู้สึกว่าชอบวันแรกที่เขาขับรถตาม แล้วเขาก็ขับโลลอยตามเราด้วย โดยที่ผู้ช่วยเองบอกว่าฉันขอขึ้นไปเองนะ ยากไหมที่จะตัดใจจาก offer ที่ใหญ่ขนาดนี้ แอนก็บอกว่าไม่ได้ยากนะตัวแอนเองเคยมีเคยผ่านสถานการณ์การอยู่ที่อินเดียมาแล้วค่ะ แล้วก็ถูกคนอินเดียเนี่ยจีบรู้อยู่แล้ว ในส่วนที่เป็นอิสลามมีเมียได้หลายคน เราไม่ได้รู้สึกว่าเขาทำกับเราน่าเกลียด เราก็แค่บอกว่าในบ้านฉันเนี่ยยังไม่มี บอกแล้วเขาเข้าใจไหม เขาบอกว่าจะไม่ดูเขาอีกหน่อยหรอ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางด้านของสาวแอนออกมาเปิดเผย ก็ต้องบอกว่าเธอเป็นอีกหนึ่งคนที่ถือได้ว่าประสบความสำเร็จอย่างมากต้องขอชื่นชมเลยค่ะ